ด้วยเหรอ เราจะไม่ค่อยได้ใช้คำพูด แล้วมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเขาจะเชื่อเรามากขึ้นมากขึ้นแล้วเขาจะรู้ว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว แต่ถ้าใช้แต่คำพูดพยายามให้เขาเชื่อสิ่งที่เราเชื่อเนี่ย โดยที่เขาไม่เห็นเนี่ย เป็นไปได้ยากที่สุดเลย ฉะนั้นพูดให้น้อยลงทำให้มากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ จะแก้ปัญหาในสภาวะอย่างนี้ได้ ไม่งั้น มันจะไม่เกิดอะไรเลยเราก็จะกลายเป็นแค่คนที่ทำอะไรเป็นไม่เป็นมีแต่ความคิดแต่อยากเอาความคิดตัวเองไปยัดเยียดให้คนอื่นทำ
อืม
มันจะเป็นแบบนี้กันเป็นส่วนมากอย่างคนที่ลูกหลานที่ไปเรียนหนังสือไปอะไรมาเนี่ย ขุดจอบก็ไม่เคยขุดเลยแต่อยากให้แม่ทำแบบเนี้ยอยากให้พ่อทำแบบเนี้ย แต่ตัวเองไม่ทำ เพราะเชื่อว่าตัวเองคิดถูกที่สุดแล้ว แต่ว่า เราไม่สามารถที่จะทำให้พ่อแม่เข้าใจได้โดยการ อธิบาย คำอธิบายเป็น ภาษาพูดเนี่ยเป็นภาษาที่คับแคบที่สุด มีข้อจำกัดสูง ฉะนั้นเราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องภาษาเท่าที่ควร แต่เราคุ้นเคยกับการใช้คำอธิบายว่ามันแก้ไขปัญหาได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วคำอธิบายเนี่ยไม่เคยทำให้คนเข้าใจอะไรเลย ได้แค่ความจำแต่ไม่ใช่ความเข้าใจ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะทำให้ใครเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราต้องทำให้ดู เหมือนประชาธิปไตยเนี่ยเราพูดถึงประชาธิปไตยมาเป็น100 ปีใช่ไหม จนถึงทุกวันนี้เราสอนประชาธิปไตยในทุกมหาวิทยาลัยเลย แต่มีที่ไหนบ้างที่มีประชาธิปไตยบนโลกใบนี้ครับ เพราะคนไม่เข้าใจฉะนั้นประชาธิปไตยต้องเริ่มที่ตัวเราต้องเริ่มที่ตัวเรา สร้างมันขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราว่าเรามองคนอื่นอย่างเท่าเทียมเราได้ยังไง มองเด็กเท่าเทียมกับเราได้ยังไง เราจะไม่สั่งเด็กทำนั่นทำนี่ไม่ห้ามเด็กทำนั่นทำนี่ได้ยังไง ถ้าเราสั่ง ให้เด็กทำนั่นทำนี่หมายความว่าเรามองเขาว่าเขาต่ำกว่าเรา ฉะนั้นเราต้องไม่สั่งแต่ต้องอธิบาย ต้องอธิบายเพื่อเป็นการคุยกันอย่างเสมอภาคระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ ผู้หญิงกับผู้ชายต้องคุยกันอย่างเสมอภาคมากขึ้นว่าเราเท่าเทียมกันนะ ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงอ่อนแอกว่าผู้หญิงไม่เก่งผู้หญิงอย่างนั้นอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นทีเนี้ยถ้าเรายังคิดอย่างนี้อยู่เราจะไปแหกปากลอกเรียกร้องประชาธิปไตยมันจะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะมันไม่มีในเราแล้วเราอยากให้คนอื่นสร้างให้เรา มันเป็นไปไม่ได้ไง ฉะนั้นมันต้องเริ่มที่เราก่อนดังนั้นโลกทุกวันเนี่ยคนจึงชอบการรณรงค์ชอบการติดป้ายชอบการโฆษณา แต่ไม่มีใครทำดังนั้นเงินทุนมหาศาลแรงงานมหาศาลจึงทุ่มเทไปกับการสื่อสารแต่ไม่มีการลงมือทำ มันก็เลยไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ประชาธิปไตยเราสอนกันมายาวนานมากแต่ไม่เคยมีที่ไหนมีประชาธิปไตย คอมมิวนิสต์ก็ใช้กันมายาวนานมากแต่ไม่มีที่ไหนมีคอมมิวนิสต์จริงๆ เราพูดกันเรื่องรักษาป่าไม่เผาป่า ป้ายโฆษณานี่ปีหนึ่งกี่ร้อยล้านครับ ลงทุนโฆษณาทางสื่อทางนั่นทางนี้กี่พันล้านต่อปี แต่ยิ่งทำป่ายิ่งน้อยลงน้อยลงน้อยลง เพราะอะไรเพราะไม่มีคนมาทำการรักษาป่า ไม่มีคนที่ลงมือปลูกป่าทำป่าอย่างจริงจัง ฉะนั้นสิ่งที่ทำไปมันจึงสูญเปล่า ดังนั้นในสภาวะอย่างเงี้ยเป็นภาวะที่เราจะต้องใช้คำพูดให้น้อยลง พยายามที่จะไม่โน้มน้าวคนอื่นให้เชื่ออย่างที่เราเชื่อ มันไม่จำเป็นขนาดนั้นแต่เราต้องทำให้เห็น เราจะคุยจะพูดกับคนที่สนใจเท่านั้น ถ้าคนไม่สนใจอย่า พยายามไปเปลี่ยนความคิดของเขา มันเหนื่อย เหมือนควายไม่อยากกิน เหล้าเนี่ยเราจะบังคับให้มันกินเหล้ามันไม่กินนะ ฉะนั้นถ้าตัวไหนอยากกินเนี่ยค่อยให้มันกิน คนหิวเท่านั้นเราจึงควรให้อาหาร ฉะนั้น เราต้อง คุยกับคนที่อยากฟัง ถ้าคนไม่อยากฟังอย่าพยายามยัดเยียด นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นในครอบครัวมากที่สุด ครอบครัว พยายามยัดเยียดสิ่งที่พ่อแม่เชื่อให้กับลูก นี่คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดทำให้เด็กติดยาติดเหล้าติด เกมติดนั่นติดนี่มั่วสุมอะไรสารพัดอย่างปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเกิดจากพ่อแม่ แต่พ่อแม่ไม่อยากมองว่าเป็นความผิดของตัวเอง พ่อแม่เอาแค่ว่าเรารักลูกนะ เราทำดีที่สุดเพื่อลูกเราทุ่มเทเพื่อลูก
เราหวังดี
หวังดีแต่ว่าความหวังดีที่ไม่เข้าใจกลายเป็นความหวังร้ายกลายเป็นการทำลายลูกโดยไม่รู้สึกตัว เราบังคับให้เด็กทำทุกอย่าง ที่เขาอยากทำเขาจะไม่ได้ทำเลย เด็กเล่นนั่นก็ไม่ได้อย่าทำนั่นเด็กจะไปนั่นไม่ได้เดี๋ยวผีที่นั่นนะเดี๋ยวไม่นี่ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ในชีวิตคนที่เกิดมาก็เลยไม่ได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำทั้งชีวิตมันก็เลยรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีความหมายชีวิตนี้เครียด กลุ้ม มันเศร้าคือมันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยอ่ะแต่ต้องทำตามที่พ่อแม่บอก เท่านั้น พอโตขึ้นหน่อยปุ๊บต้องไปทำตามที่โรงเรียนสั่ง โรงเรียนถึงเวลาอยากวาดรูปปุ๊บเอ้ยตีระฆังเรียนภาษาอังกฤษแล้ว ต้องเลิกวาดรูปไปเรียนภาษาอังกฤษ คนที่ชอบภาษาอังกฤษกำลังเรียนมันๆเลยตีระฆังอีกแล้วต้องไปเรียนคณิตศาสตร์ เนี่ยคือการ ทำให้เด็กสูญเสียโอกาสที่จะได้เติบโตสูญเสียโอกาสที่จะได้พัฒนา ฉะนั้นโรงเรียนมันคือโรงงานฝึกทาส ที่ไม่ต้องการให้คน เป็นคนที่อิสระพึ่งตนเองได้ช่วยตัวเองได้แก้ปัญหาตัวเองได้ โรงเรียนไม่ต้องการอย่างนั้น ดังนั้นโรงเรียนจึงฝึกให้คนเป็นทาสที่ดี เป้าหมายของโรงเรียนมีอยู่3อย่าง ฝึกให้เชื่อฟังฝึกให้ทำตามแล้วก็ห้ามคิดต่าง ฝึกให้เชื่อฟังก็คือเขาจะต้องสั่งตลอด สั่ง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  เขาต้องบอกว่า1 บวก 1เป็น2นะ ถ้าใครบอกว่าเป็น3ตกนะ คือห้ามคิดไง ใครจินตนาการใหม่อยากจะมีความคิด ที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ตัดผมทรงแปลกๆไปโรงเรียนปุ๊บ จะถูกลงโทษหน้าห้อง หน้าเสาธงใช่ไหม ถ้าเราอยากจะแต่งตัวออกแบบแฟชั่นแปลกๆสวยๆขึ้นตามที่เราอยากจะทำเนี่ย ก็ทำไม่ได้เราไปโรงเรียนอย่างนั้นไม่ได้ เพราะโรงเรียนต้องการให้เราทำเหมือนกัน คิดเหมือนกัน แล้วก็เชื่อเหมือนกัน เพราะมันง่าย ง่ายต่อการเอามาใช้ประโยชน์ในระบบทุนนิยม ฉะนั้นคนเหล่านี้จบการศึกษาออกมาก็คือขี้ข้าชั้นดี จะต้องไปทำงานในระบบเขาสั่งให้นั่งขันน็อตวันละ8ชั่วโมงเราก็นั่งขันวันละ8ชั่วโมง แต่ห้ามคิดห้ามคิดถึงความรักห้ามคิดถึงความสุขห้ามคิดถึงอิสรภาพ เราจะไม่คิดถึงสิ่งเหล่านั้นเลยคิดถึงแต่ว่าเราต้องทำงานเราต้องทำงานเราต้องมีเงินเราต้องทำงานเราต้องมีเงิน ฉะนั้นความเป็นชีวิตเราก็จะสูญเสียไป นี่คือระบบที่เราถูกออกแบบมาทั้งชีวิตเลย ดังนั้นเราจึงกลายเป็นหุ่นยนต์ที่ดี แต่จริงๆแล้วเราคือสัตว์ที่มีชีวิต ลึกๆแล้วเรายังโหยหาอิสรภาพ ยังโหยหาความรักยังโหยหาความสุข แต่เราคิดไม่ออกว่ามันคืออะไร เพราะเราถูกบิดเบือนและปกปิดมาตลอดทั้งชีวิตเลย ดังนั้นเราจึงคิดไม่ออกแต่มันอยากได้ แต่เราคิดไม่ออกว่ามันคืออะไรเพราะความรักหรืออิสรภาพเนี่ยไม่มีใครสอนได้ มันเรียนได้จากการสัมผัสอย่างสมัยก่อนเนี่ย เด็กเกิดขึ้นมาปุ๊บต้องอยู่กับพ่อแม่ตลอดเวลาจนอายุ10 กว่าปีใช่ไหม นั่นคือเวลาที่เขาได้เรียนรู้ความรักการอยู่กับพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ก็จะดูแลอย่างดีโดยที่ไม่ได้คิดถึงตัวเองทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูก มันร้อนขนาดไหนก็ปกป้องลูก ด้วยชีวิต หิวขนาดไหนไม่มีอะไรกินลูกต้องได้กินก่อน นั่นคือการเรียนรู้ความรักครับ ความรักเกิดจากการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันโดยไม่มีอคติ แต่ว่าในชีวิตปัจจุบันเนี่ยเราลบการส่งถ่ายความรักนี้ออกจากชีวิตของเราโดยการสร้างอนุบาล หรือสถานเลี้ยงเด็กขึ้นมา นั่นคือการแยกเด็กออกจากพ่อแม่ เพื่อไม่ให้เด็กได้สัมผัสกับคำว่าความรัก เด็กที่เติบโตขึ้นมาจึงไม่รู้ว่ารักคืออะไร คนรุ่นใหม่ที่ไปเข้าโรงเรียนอนุบาลไปเข้า โรงเรียนทั้งหลายเนี่ย โตขึ้นมาก็คิดไม่ออกว่าเวลารักกันคืออะไรเราคิดถึงแค่การมีเซ็กกันการสืบพันธุ์กันเท่านั้นเองเราคิดอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยสัมผัสในชีวิตเลย เราไม่เคยสัมผัสว่าความรักที่พ่อแม่ทุ่มเทให้เราจริงๆอ่ะ ร้อนขนาดไหนพ่อแม่ก็ยัง หาที่ร่มเย็นที่สุดให้เราอยู่ หิวขนาดไหนแม่ก็ยังอดเพื่อให้เราได้มีกินเราไม่เคยสัมผัสสิ่งเหล่านั้นเราก็เลยไม่รู้ ดังนั้นเราก็ไม่รู้จักความรักคืออะไร ทีเนี้ย สิ่งที่ ง่ายที่สุดสำหรับคนยุคใหม่ก็คือ การเสพสิ่งเสพติด เสพยาบ้าใช่ไหม เสพยาเสพติดทั้งหลายเราก็รู้สึกว่านี่คือความสุข เพราะเราไม่เคยสัมผัสจริงว่าความสุขมันคืออะไรการได้อยู่กับคนที่รักเรามากที่สุดเนี่ย การรู้สึกมั่นคงภายในเนี่ยมันคือความสุขที่ลึกซึ้งมากแต่เราไม่เคยสัมผัสตรงนั้น พอไม่สัมผัสปุ๊บมันก็ไม่มีความจำให้เราระลึกถึงมันได้อีก ดังนั้นมันก็เลยไปคว้าเอาว่าเวลาเสพยาบ้าแล้วมันเนี่ยคือความสุข เวลาสูบกัญชามากๆเนี่ยนี่คือความสุข อันนั้นก็คือ การฝึกให้เราเนี่ย เบี่ยงเบนออกจากความเป็นจริงของชีวิต ชีวิตเราก็เลยเป็นแบบนี้เป็นส่วนมากเราก็เลยอยู่กับความสับสน ไม่รู้ว่าต้องการอะไรในชีวิต ยิ่งเรียนมากยิ่งสับสนมากไม่รู้ว่าจะเอาอะไรรอฟังคำสั่งอย่างเดียวว่าเขาจะให้ไปทำงานอะไร เท่านั้นแหละ นี่คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เราไม่มอง ปัญหาที่เกิดจากการสร้างระบบความคิดขึ้นมาเพื่อทำลายตัวเองลง ฉะนั้นคนที่จะอยู่รอดคือคนที่คิดต่าง ในยุคต่อไปเนี่ย ถ้าเราคิดเหมือนเดิมเราก็จะเดินลงหน้าผาเหมือนกับทุกคน แต่ถ้าเราคิดต่างปุ๊บเราจะวิ่งแข่งกันไปกระโดดลงหน้าผาทำไม เราก็จะขยับออกมา แล้วก็มาอยู่ใต้ร่มไม้เย็นๆ ปลูกผักกินนอนกลางวันฟังเสียงนก มีความ สุขมีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเอง นี่คือ ทางเลือกในยุคปัจจุบัน ก็เราไปห้ามคนอื่นไม่ได้นะคนทุกคนคิดว่าการวิ่งแข่งกันไปโหลดกระโดดลงหน้าผาตายเนี่ยมันคือเป้าหมายของชีวิต คนทุกคนส่วนมากคิดอย่างนั้น ทุ่มเวลาทั้งชีวิตเวลาอันมีค่าที่สุดของชีวิตเพื่อไปหาเงินเฉยๆเนี่ย โดยไม่รู้ว่าชีวิตจริงๆเราต้องการอะไรเราต้องการเงินมากขนาดนั้น เนี่ยฉะนั้นเราไปห้ามเขาก็ไม่ได้เพราะเขาเชื่ออย่างนั้นฉะนั้นเราต้องปล่อย แต่ว่าถ้าเราคิดได้ เราต้องหยุด หยุดแล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตตัวเอง แล้วเราก็จะเห็นว่า มันแค่นี้เองเหรอ โอ้มันดีมากมันง่ายมากมันสนุกมากมันมีความสุขมากมันคุ้มค่ามากที่เกิดอิ่มแล้วตายได้แล้วใช่ไหม ไม่งั้นเราก็จะดิ้นรนกระเสือกกระสนที่จะตายกลัวตายเพราะยังไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำใช้เวลาทั้งหมดหาเงินอย่างเดียวแต่เงินไม่ใช่ทุกอย่างที่เราอยากทำเนี่ยก็ เป็นวิธีคิดอีกวิธีหนึ่ง จบ
จบแล้ว